โฮโฮโฮ Merry Christmas Merry Christmas สวีดัสสวัสดี CFFC ทุกท่าน กลับพบกับผมอีกแล้ว LegacyST วันนี้ก็อยู่ในเกม Poke saga นะครับ ก็วันนี้ก็ มาในธีมคริสต์มาสนะฮะ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกมนี้อีกเช่นเคยครับ นะวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่ฮะวันที่ 24 นั่นเอง นะครับ ก็สามารถเล่นได้ฮะตั้งแต่ 7 นาฬิกานะครับ จนถึงวันที่ 1 มกรานะ เวลา 16 นาฬิกานะฮะ เพื่อนๆก็สามารถมาเล่นกันได้นะฮะลองเข้าเกมนะฮะเช็คอินเกม นะแล้วก็มาร่วมกิจกรรมหน้าเว็บกันได้นะฮะ ก็จะมีกิจกรรมอยู่ 3 กิจกรรม กิจกรรมแรกนะฮะล็อกอินเข้าเกมเพื่อรับของรางวัลคริสต์มาส กิจกรรมที่ 2 คือใช้เพชรเพื่อรับรางวัลเข้าเกมนะฮะและฟักทอง ฟักทองด้วยนะฮะ กิจกรรมที่3คือ เติมเงินเลือกของขวัญได้ตามต้องการ เสียเงินอีกแล้วนะฮะ โอ้โหกิจกรรมแต่ละกิจกรรม นะ ให้ฟรีไม่ได้เลยนะฮะ ก็มาดูกิจกรรมแรกกันเลยดีกว่าฮะ ไปครับเข้าลิงก์ โอ้โห สวยงามมากฮะคริสต์มาสโรแมนติกเพลิดเพลินวันปีใหม่โอ้โห แม่ เอฟเฟกต์อลังการมากเลยครับดูของรางวัลนะ กิจกรรมที่ 1 โอ้โห ช่วงเวลากิจกรรมล็อกอินเกมทุกวันจะสามารถรับรางวัลได้ ต้องเวล 3 ก่อนเหรอVIP 3 นะฮะล็อกอินในครั้งเดียวจะสามารถรับรางวัลทั้งหมดได้ VIP 8 นะฮะรับรางวัลทั้งหมดและคูณ 2 เหรอ เปลี่ยนไปได้นะฮะ ล็อกอิน 1 วัน 3 วัน 5 วัน 7 วัน แต่ผมก็เห็นบางคนได้แล้วฮะ ไอ้ตรง กรอบรูปนะฮะกรอบรูปคริสต์มาส 2020 กิจกรรมที่2ฮะ การใช้เพชรในวันคริสต์มาส ต้องใช้เหรอ โอ้ย 100 1,000 เพชร 10,000 เพชร 20,000 โอ้โห นะครับ ถ้าใครมีทุนก็สุ่มไปนะฮะ กดรับไปกันได้นะฮะ ผมยังไม่เล่นเลยนะครับ กิจกรรมไม่รีเซ็ตทุก ID รับรางวัล ใช้จ่ายสูงสุด 5 รางวัล และสิทธิ์สุ่ม 5 รางวัลเช่นกันนะครับ แม่กิจกรรมนี่โห นะครับ สุ่มด้วยนะฮะ มีให้สุ่มด้วย ไปดูกิจกรรมอีกสุดท้ายฮะ รางวัลฮะ การวางใน วันเทศกาล ในช่วงเวลากิจกรรมเมื่อครบกำหนด แล้วจะได้รับรางวัลพิเศษ รางวัล แรก1รางวัล สะสมฮะ ต้องใช้เพชร 0 เพชร 50 500 1,000 10,000 โอ้โห นะ ต้องเสียตังค์อีกแล้ว ก็ล็อกอินไปเลยดีกว่าฮะ อย่าเสียเวลาเลยครับ ผมใช้เป็น Facebook นะ ก็ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ 418 นะครับ ไป โอเค ผมก็ล็อกอินแล้ว ผม VIP 7 นะครับ ก็ รับรางวัลได้วันนี้ครับ เดี๋ยวผมจะลองกดอัน 7 วันก่อนเลยนะฮะ รางวัลถูกส่ง เข้ากล่องจดหมายภายในเกมโปรดล็อกอิน เป็นไปได้นะฮะ ลองกดอีกครั้งหนึ่ง ขอโทษยังไม่ครบกิจกรรม โอ้โห เงื่อนไขไม่ครบ ต้องเวล8ก่อนนะฮะ เสียดาย ไม่เป็นไร รับอัน 5 วันฮะ โอเค 3 วันฮะ 1 วัน รับไปให้หมดครับ รับไปให้หมด กดอีก1ครั้ง ยังไม่ครบเงื่อนไข ต้อง VP 8ก่อนนะฮะ ถึงจะ กดได้อีกรอบหนึ่ง ไม่เป็นไรครับ เสียดาย เสียดายมากเลย ยอดใช้เพชรนะฮะ ผมใช้ไปแค่10เพชร ก็ยัง รับไม่ได้นะฮะ ก็ไม่เป็นไร ไปดูกิจกรรมอีกต่อ สุ่มนะฮะ บ่อรางวัลสุ่มฟักไข่นะฮะ กดเลยดีกว่าฮะ ยังไม่เสียเวลา ไป let's go เอ้า ยังไม่ครบเงื่อนไข เงื่อนไขอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมอ่านไม่หมด ผมต้องใช้เพชรกันเหรอ ถึงจะสามารถกดได้ ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวผมค่อยไปกดในเกมไปใช้เพชรนะฮะ ไม่เป็นไร ดูกิจกรรมต่อไป จะเติมเงินนะฮะ ผมยังไม่ได้เติมเงิน ครบ0เพชร บอลรางวัลที่1ครับ บอลรางวัลที่2 โอ้โห นะ บอลรางวัลที่1 100เพชร ใช้ ชิปใช้งาน 10 ชิปนะฮะ ผมเอาเพชรดีกว่านะครับ ลองกดไป สะสม0เพชร ก็น่าจะกดได้นะครับ ทอง อันนี้ผมมีเยอะแล้วนะ ผมจะ 2 เลือก 1 2 เลือก 1 ลองกดไปฮะ ไป รางวัลถูกส่งในจดหมายเกมแล้ว โอเค รับได้แล้วนะ อันนี้สะสม500เพชร ลองกดไป เผื่อได้นะ เผื่อได้ ไม่ครบเงื่อนไขนะครับ ก็ไม่เป็นไร แต่ผมขออนุญาตไปใช้เพชร สัก 100 พันเพชรนะ เดี๋ยวผมก็กลับมากดสุ่มให้ดูนะครับ ไป เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาฮะ ดินนิวครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาอยู่หน้ากิจกรรมแล้วนะฮะ ผมก็เล่นไปนะฮะ 1,000 เพชร ใช้ไปแล้วนะ นี่ยอดของผมฮะ ใช้ไป 1,010 เพชรนะครับ ก็สามารถกดรับได้แล้วนะ นี่ แล้วก็สามารถสุ่มอันนี้ได้แล้วนะครับ 2 ครั้งเนาะ ถ้าจะไม่ผิด แต่อันนี้ผมต้องเติมแล้ว แต่ผมไม่อยากเติมนะครับ ก็ ผมอยากได้อยู่นะ สุ่ม อยากได้ชิปนะ สุ่ม แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมไม่อยากเติมนะฮะ ไปกดรับกันเลยดีกว่าครับ โอเค โอเค ได้รางวัลละ เฮ้ย ไม่ได้ โอ้โห สิทธิ์สุ่มเหลือ2สุ่มได้2ครั้งนะครับ ก็ มาลองกันเลยดีกว่าครับ มันกระตุกนะ โอ้ อะไรเนี่ย ไป let's go จะได้อะไร จะได้อะไร เพชร 200 เพชร เราถูกส่งเข้ากล่องเรียบร้อยนะฮะ โอ้โห 200 เพชรเลยเหรอ ใช้ไป 1,000 ได้ขึ้นมา 200 ผมยังได้อย่างอื่นมากกว่า อีกรอบนึง อีกรอบนึง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ ไป ได้ ปั๊มแซด300เหรอ ก็โอเคอยู่นะ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าผมจะได้อะไรนะ ก็ไปดูในคลิปต่อไปนะ ผมจะแยกส่วนกันนะ ถ้าเป็นการ แบบไม่เสียเวลามากเกินไปนะฮะ คลิปจะได้สั้นๆด้วยนะครับ ก็ ไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณมากที่รับชมกันนะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะ ก็อย่าลืมช่วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ก็สุขสันต์วันคริสต์มาสนะทุกคน ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากฮะ See you Goodbye.